สบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่ว่าเบิ่งมาส้มทักทายสบายดี สบายดียามค่ำพี่น้องเอ้ย เสียงอยู่บุญบรรณวาทุ่มๆอยู่พี่น้องเอ้ย เถียงนาเฮาก็อยู่กัน ห้าหกคนพี่น้องมื้อนี้ พ่อน้องหลีดขึ้นมานอนอุ่น มื้อนี้ก็ อีกบ่ดนดอกพี่น้องเอ้ย แล้วก็ยังขึ้นมานอนนำคู่มื้อคู่มื้อพ่อน้องหลีดก็ได้ น้องหลีดกับอันแฟนเพิ่นบ่ได้มามื้อนี้บุญบ้าน ม่วนอยู่พุ่นแหละ
นอนสินอน
หามสินอนน่ะบ่ นอนเถอะย่าเพิ่นนอนโลด มันก็เมื่อยเลย <laughs> นางเนย เช้าแล้วบ่เฮาน่ะ
บ่ได้คันแหละ
ห่วย ของบ่หึงกัน
บ่ได้คันแล้ว อู้ยพ่อใหญ่เอ้ย
โอ้
มีอยู่เป็นสิบ
มันออกมาบ่
อันเด็ดน่ะ อื้อ
มัน
มันกำลังแตกนะ
เป็นส่วน
โอ้ อบอัน
มีแต่แม่มัน
ยาเช่าบ่
น่ะเสื้อก็ใส่ให้
เออ
ตาตะกี้เขาหนังเล่นเขา
พ่อใหญ่หิวข้าวแล้วบ่จักเบิ่งสิไปแต่งมากิน กินนำกัน มาหามหน่อยพี่
มื้อเช้านอน
ตากันนั่งเบิ่งหนัง
เอาไงเกือบ8 โมง โอ้ยลูกจะสิ
พอแล้วแล้วก็แล้ว
พอลงไหนเนย พอลงแน่
ตักไว้แล้วแม่
ฮะ
ตักไว้แล้ว
ตักไว้เลยเด้ตัวสิลงอย่างหันน่ะ
มันใช่ย่างเขาหมด
ตัวใดหมอน้อยหมอใหญ่
ตั้งอยู่หั่นเด้ อยู่ตารางต้นน่ะกูย่อกูอันนั้นขึ้นไว้แล้วตัวสิลงอย่างหันน่ะ
มาถ้วยมาในนั้นเลย เออได้แล้วได้แล้วบ่ต้องหรอก
เอวเอวอยู่
โอ้แกงปลาใส่ไข่มดแดง
ปูแล้วนี่
คือป้าไข่มดแดงพญาอ่อยแล้วเราแย่เวทนี่
เออ
แกงเสร็จมันเป็นเป่งเนาะ
อืม
ไข่มันก็บ่หลาย
กบ
กบคนยังวะ
ได้ไหมเนาะ
กบกบ
มาติ๊บเขาเลยน้อย
ไปไปไป
บ่กินก็มาติ๊บเขาให้แน่ละ
อ่ะประตูเขาดิ
นั่งนอนเลยบ่
บ่ได้ย่อนี่มา
เหนียว
ไม่เหี่ยวบ่บ่กินบ่
อิ่มกับเขาเลย
เอออิ่มเผาเลยเธอว่ะ
เรากินญี่ปุ่นเด้กินข้าว บอย มาลูกมา เออบ่อยากบ่กินเลย
มันคนอิ่มแท้
อยากกิน โอ้ยเอาออกแน่นอน
รัก
มาคนนี้
ถ้าพนอน
ไก่
ข้าวแกงไข่มดแดงแกงปลา
อยู่
น้ำกระปุ่นนะ น้ำกระปุ่นก็อุ่นเรียบร้อย
ไปกินข้าวปุ้นบ่ได้
ผู้ห้องกินเดี๋ยวซักอีก
ฮะ
กินเลยซักอีก
ตอนไหน
อ่ะ ถ้าไปบ้านเราอ่ะ
มันบ่กินอีกบ่ กินอีกบ่ บวงเด้ บวงเด้อ
โอ้ลม
ของกันเด้อพี่น้อง
เย็นมานี่
แกงปลาใส่ไข่มดแดง ฟองดิเอ้ยฟองดิกินกินมาบ่หิว
มาเลยมาซาบ่กินมาซา
ยิ้มปลาเผาอะไรใช่นะ
โอ้
อิ่มปลาเผาแล้ว
นี่พี่น้องน่ากินบ่จ้า
เอานะ
กินน้ำกันเด้อ น้ำข้าวปุ้น
พูดอีก
ข้าวปุ้นได้เฮานะ พักเบิดบ่แม่
ครับ
เหยื่อมันนะ
มีบ่รู้จักกูก็งงลืม
โอ้น้องน้อยก็นอนเบิ่งหนังเนาะอาจ้า
อยู่ใช้ว่าคือว่าบ่ได้กินเบิด
ฮะ
มันบ่จังใดว่ากูก็ลืมเลย
ลืมเลยหมองขาวบ่
บ่มีบ่ เบิ่งเก็บเอาเขาก่อน
บ่มีเลย
หามไปอยู่ไสซะ ไว้ทางใดซะ
เอาเลยเห็นอยู่เลยตาเห็นอยู่
เขาลืมเลย
บอกแม่ยาดู
เขางงเขาลืม
พักแล้วนะแล้วป้าว่าใช่หรอ
ยังพักนะยังอยู่ จะกล้วยใช้ คือบ่ออก
ชักแล้วนะ
เออเห็นแล้วอันนี้
เฮ้ย
คือพ่อแล้ว นี่ คือเทิงตืบคือบ่ออกเอ้าพี่ ถ้าก็คือพ่อ ไว้ใส่เด้ขึ้นไปขึ้นมา
เนาะ
โอ้ดิหน่อย
ลองดีทุกมา
ดิหน่อยบอกกินบ่ ให้ลูก
ไข่
โอ้
ตอนนี้เรากินไม่ได้
อัน
ไข่ยังเกาะ เด็กกินไม่ได้
ให้ลูก
อันเด็กหน่อยกินจะเป็นยังไงคะ
ดิหน่อยกินบ่เป็นเพื่อนเป็นชาติ ไข่ห่า
เดี๋ยวสิแม่ง
สวยมา
ห่างๆ ไก่ตัวลูกที่ดำน้องตัวเป็นตัวลูกของอะไร
เห็นเลย
เห็น
แม่มันเสียเลย
เป็นไง
แม่ไม่ว่า ให้ในหน้า
แม่มันอยู่กล้องเพื่อนมันนะ มันผักอยู่นะ
เฝ้าไปเลย ตัวผักกับผักเนาะตัวลูกมันอันนี้นะ
ลูกเนี่ยเจอไหม
เจ้า
สองตัว
กินว่าข้าวปุ้นนี่
ยางเยอะเยอะ
โอ้ย
ตุ้มห้องหาแม่นี่ เอาความนี่ ยางมาเสียง
เห็นแล้วจ้ะ
ตัวแดงมันยังนอนอยู่ปูน้องเก่าอยู่
มาไม่ได้
ยังเห็นอยู่บ่ตัวแดง
อืม
คุยกับพี่ พริกกับต้น
นอนมอแขนมอมันบังไปไว้
ไปแม่จะอุ้มเขานั่ง นอนตื่นไว้บ่จ้ามัน
อืม เพิ่งเติบ
หอดชั่วโมงอยู่
เพิ่ง อืม
มานอนหอดชั่วโมงอยู่บ่
อืม
หอดแล้ว
ฮอด
ตอนไปหา ตอน
หืม
ตอนไปอยู่มันว่านะหาแล้วยางไปมันเอามาหาย
ย่างเมื่อยกูโยนแล้วกูย่างไป เบิ่งยังก็
ไม่เป็น
อืมกว่าทีนี้อ่ะถึงขั้นตลาด
ถ้าเราเลือกมากลัวหน่อย
มันซาดิสูมันซาเลยมา
มอก็เลยสุดเริ่มมาหาย
เรื่องอยู่เลย
มาพันมาพันหามีจ้า
อืม
ไปหาแม่มาซักมาถามว่า
มันก็บอกมันพันเลยน่ะ
แล้วมาพันมาอยู่ที่ใจ
หืม
ยังเมย์ก็อยู่ไกลเก่าเนี่ยมั้งนะ แม่ไปใช้มันสุกที่พันได้นะ มันเอานอนตูดหน่อยวะ เอาตูดหน่อย
อืม
นี่ชวนพ่อใหญ่นอนตูบน้อยแล้ววันนี้
นอนน้อยไป นอนก็นอนเลย
เอ้า อืม
นอนตูดหน่อย
เย็นดีบ่
อืม เอาไฟลงไปเดี๋ยวโซลิเซล
อันนี้คือจะนอนตรงน้อยไป
จำคือ
นอน
ลองนอนบ่ เป็นว่าบริยานดิ
บ่ยันดอก
บ่เห็นลูกแห่เนาะ
อืม
อืม
ขอเขาไป
เขาไปแล้วบึ้งออกไปแล้ว
อืม
แล้วบึ้งจะเอาเลย
บ่
ขอไปฮดอันนั้นเด้เพราะว่านะบ่แม่
อืมบ่เห็นในลูกแห่บ่
พลาดไปเนี่ย
ฮะ
พลาดไปเนี่ยรักอะไรไว้ดิ
อืมคนก็เป็นผู้รัก
จักเด้อ รักตัวใดน่ะ
รักหัวทางเขาแล้ว
อืมบ่มีทางเรือนะ
อืม
อืม บ่มี
แล้วบึ้งสิบึ้งจะเมาเลย
อืม
เอาแล้วกล้าว่ะคนบอกแล้วว่ะ เราบอกให้
อืม
เอาแล้ว เอาไปได้
เดี๋ยวแต่นะ
คอยจะบอกถึงที่ยังไว้แล้วเนาะของเนี่ย
อืม มันดึงไว้
อืม
<laughs> เดี๋ยวแต่นะไปเอาเอาโลด
ยังจะนำเขาบ้านอยู่
หืม
เจ้านั้นยังสิเขาบ้าน
เพราะมัน บึ้งนี่น้ำมันให้เขาบ้านอยู่ แต่พวกที่มันเขาบ่ให้เขาบ้านเนี่ย
อืมยังเอาไปอยู่
อืม
แต่แล้ว
แต่แห้งเนาะ
เนี่ย
ได้ไปบุญ
อืม
คนมาหลังของหลังมันนะ เป็นแม่เป่งเลยเนาะ
อืมนี่
ลงไปตายทำมันนะ
โอ้ย ไป เมื่อบึงใจมันใหญ่ มันใหญ่เราออกมา
อยู่ในใช้
เลาะทางออกมาเถอะ
ใครมาลายมันก็เป๊ะ
ออกเสียง
ขัวได้เป่งแซ่บนะ
กินมัน
มันแซ่บแซ่บเลย
มันเลย ไป
มันพอแล้วมันจะแซ่บจะเป่งมามัน
บักน้อยแห่งขักมันปีภาษาไปหาคนเนาะ
โอ้
เอาแต่ซาน่ะ เอาไปขายเนาะ
เออแล้วมันก็ขาย
อยู่ของเก่า
เอาไว้พี่ไปละ
เอาไปขาย
ไปเสียมืออะไรไหมคะข่าววัดจะห้ามเห็นนี่แหละ นี่แหละ
ไม่เห็นอะไรมันหนุกบ่นะ
นี่แหละ
ว่านี่
นี่ นี่
มันก็ลงพมบอก
ไปเผยลมใช้ตังบ่เท่าไหร่เพราะว่าเพิ่นวัดเพิ่นหายแม่เพิ่น ตอนนั้นเลยไปพุทธสงพระ
อืม
เพิ่นหายตีแม่ปุ๊ปุ๊
โอ้
แม่บ่เห็นแม่บ่เห็นเพิ่นหายเพิ่นเจ็บ
เออ
รู้จักเด้อ
ศูนย์ไปเลยมั้ง
ดูแลเพิ่นบ่กุ้ม
อืม
เพิ่นน่ะหาย เพิ่นจะควมบ่
มึงบ่กุ้มมันหายแม่บ่มันเจ็บ
แท้ตัวเองอะไรยางเพิ่นอันที่ขวมไป บนได้ต้นตาลน่ะเด้
อืม
ทางหน้าวัด นั่นน่ะเด้แม่
อืม
ต้นตาลต้น ผม
เพิ่นว่าแม่บ่กุ้มเพิ่นติเพิ่นตีบ่เพิ่นหายบ่ อืม
แม่บ่เห็นน่ะแม่บ่เห็น ใครจะคนบ่ร้ายค่ะมันช่วงเทศกาลยันเนยกับนาตาลงอยู่
อยู่ไส
มันบ้านธาตุน่ะเด้
เออ
อืม
ไปสอนย่างพะหยอนะ
งานพระนี่แม่นแล้ว
เขาเข้าปีนี้ยังสมงามกระดอกกระเดี่ยเขานะเป็นเปียงเป็นเปียงอยู่อื้อ
เขาหน้าแหลงเขานะ โอ้
เขาว่าในซ้ำมีแต่ห่วงเขาจุๆกันอยู่ก็
แม่นแล้ว
จำเขาสิได้เขาพะหยอเอ้ยวะ
เขาหน้าแรงเขางามเลย
เอาแต่เก่าน่ะมันย่อมมาแย่มกัด บ่ได้งามปานนี้ป๊อดปีนี้ห่วงเขา
โอ้
ผมบ่ใช่นะครับบ่
เป็นแผ่นอยู่กำลังเหลืองอันซ้ำได้ซ้ำหนึ่งอะเด้พะหยอย
เนี่ย ดูเขาบอกแล้ว ของเขาน้อยๆไปปั้นเป็น40ดอก
อืม
อืม
มันได้แท้ๆเนาะ
อืม เขาในแช่เขาเกี่ยวต่ำเนาะ
อย่าต่ำบ่
เขาเกี่ยว ฉันๆนะ
อืม
อืม
มันตัดสัน
อืม ปลาไว้หัวกล้วยกิน
ห่วงยังเป็นจุเป็นนั่นอะไรอยู่
แต่ก็อยู่
เจ็บ
ทีเป็นทีนะ
เป็นยังแดงๆเสียงไพ่ก่อน
ไพ่
ถึงเสียงนะไพ่ให้กินมันก็ไพ่ ว่าเถอะ
ก็จุดเฉียง
ไอ้ไปจูดให้หน้า ให้ไปจูดให้หน้ายังจัง จูดน้อยหนึ่งคนหมด ขอไป
ไพ่จะหู้บ่เขาบ่ได้ลง บ่จัก บ่ไปลง
ไอ้ไปจูดป่าจูดเฟืองว่ะ
ให้ไหน
ไม่ให้ไงเหมือนทางเขาเที่ยว
จักเลยบ่จักมันก็บอกบ่ฮู้เนาะ
มันเห็นน้องคำ
เป็นมอดบ่จักมันจังบ่หมาย
อืม
ก็บ่ถึงผิวยาลงบ่จัก
ยังแม่อยู่ ไม่เป็นทั้ง
เพื่อนกับอะไรนะ
มันขางเทิงมันขางลุงคือว่าอยู่
อืม ทางโน้นบ่
อืม
ที่ไผของยาเขาบ่จักบ่ สิลมติดไว้เนาะ
อืม เครื่องแห้ง
เครื่องเป็นคือว่ามัน เป็นปุ่มเป็นปุ่มเลย
อืมยังตีกันเลย
โอ้โหเบิดบ่
จับไปอีกไปเลย
ว่าไง โม่เบิดบ่ในตู้เย็น
ยังเพียงห
นี่เอามาหาไม่ได้ไม่ได้เลย
ยังอันนิ่มหนึ่ง
โม่ แบบนะแบบเป็นคำแดง
อืม
ไข่หลอดไหมเนาะ ไข่เจียไข่แสวเนาะ
อืม มันไม่ลูกครับ ใคร
กินบ่
ใครแม่ปลาบ่
เออมันผักออกต้องโตมันแบบกิน
อืม
คนละต้ม
อืมคนน้ำถือเยอะ
ในนั้นซาไปเก็บ เอาน้ำเป็นสีน้ำใส่ มันเก็บเป็นยางไว้
ให้ร้ายเลย
โอ้ยนั่นกับพวกนี้เถอะเนาะ
จุดเก่าหรือจุดใหม่เจ้า
ไม่ผมกับนี่นะ
มาคำนี่ ไม่ใช่คำ
ไปละเอาเอา
มันลงหาหน้า
ก็หมดเลยแหละ
ผมว่าเราขายไว้ที่แล้วเนาะ
อืม
จังเว้น
ขอจะใส่ของยาก่อนกินลง
อยากอยู่
เรื่องมันลายกับพี่แดงไม่ได้ มันขอจูง
เขาจูงแล้วสิ
เพื่อนมันเป็นกินหลีคน ถ้ากันยาอยู่ ไปกันหมดแล้วกัน บาป กันสุดยันไป
หมายถึงที่บ่
อืม ยาเลย ฉันจะตัวต้องขอยามันใหม่ไปสักที ตักหมดจนเหนื่อย
อ๋อมันบ่บ่ายนะเลย มันบ่บ่ายนะ
จิบายนะ
คือหอมแป้งหอมครีมแท้
ถ้าบริบายอย่าง
บายยังบอก
ถ้าบริทาแป้งทาครีม
คือกูบ่ทันได้ท่ายัง
อ้าวกับบริทาต้องกับบริทา
ข่าวเลย
เป่งน้องหลีคู่จะบอก เป่งน้องหลีคู่จะขึ้นบอก โมจะขึ้นกูโม
เมื่อคืน
โมยันนี่
เออขึ้นนี่ขึ้นนี่มูขึ้นนี่บ่
อืม
ปาดจะทิ้งไว้น่ะ
เนี่ยแป้งน้องหลีนั่น ผมมันทาแป้งที่แก้มมันเลย
สงสัยอยู่ก็กินขึ้นนี่แหละเปลี่ยน แล้วก็ไว้ครึ่งหนึ่งดิเนาะย่อย
ก็นี่เฮาบ่ได้ท่าครีมพอกันมา